สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำตัวหนังสือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะที่ถูกตัดออกเป็นชิ้นๆแบบนี้ใช้ในการออกแบบพวกโลโก้หรือทำพวก headline นะครับต่างๆนะครับ ใช้การในการออกแบบตัวหนังสือต่างๆ ให้ดูมีความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีและขั้นตอนการทำงานกันนะครับ ว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้างและคำสั่งอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองทำกันเลยนะครับ อย่างในตัวอย่างที่ผมทำไว้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้คือผมจะนะครับเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวเราไปที่คำสั่งไฟล์เลือกหัวข้อ new นะครับ สร้างหน้ากระดาษตามไซส์ที่เพื่อนๆอยากทำงานเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยคลิกปุ่ม create สร้างหน้ากระดาษขึ้นมาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเราจะพิมพ์ตัวหนังสือลงไปครับ แล้วก็มาคลิกที่เครื่องมือพิมพ์ตัวนี้ตัว T นะครับ ธรรมดาเลย จากนั้นเนี่ยเอาเครื่องมือตัว T คลิกลงไปที่หน้ากระดาษนะครับ ซึ่งเวลาที่คลิกลงไปหน้ากระดาษแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะใส่ข้อความตัวอย่างลงไปอย่างเงี้ย lorem ipsum เนี่ย ถ้าเราต้องการได้ข้อความอะไรที่เราต้องที่เราจะใช้งานก็ให้พิมพ์ใหม่ลงไปนะครับสมมุติเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ โอเคอ่าปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกขนาดเลือกฟอนต์กัน ซึ่งเวลาที่เราเลือกขนาดเลือกฟอนต์เนี่ยก็มาที่ช่องนี้นะครับ นี่ผมเปลี่ยนไปลูกศรสีดำก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทำการเลือกได้ง่ายขึ้น ก็มาเลือกตรงนี้ ตรงหัวข้อ Character นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกเลย สมมติผมเลือกใช้ฟอนต์ที่ชื่อ Arial นะครับ ซึ่ง Arial เนี่ยมันเป็นฟอนต์ที่มันมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันจะมีแหละทั้ง Mac และ พี ซี นะนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ Arial เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ มันจะเป็นตัวหนาตัวเอนตัวเอียงอะไรเงี้ยเลือกใช้ได้หมดเลยนะครับ Arial นะครับ อันนี้แนะนำนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ Arial เห็นไหมครับปุ๊บถ้าเราเลือกมาปุ๊บเนี่ยตรงหัวข้อ regular ใช่ไหมครับเราก็สามารถเลือกตัว bold ตัว bold italic ตัว black อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกจะเลือกเป็น black แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาปรับขนาดตรงนี้ เวลาปรับขนาดเนี่ย อันนี้ผมจะเลือกไซส์ใหญ่เลยนะ ก็สมมุติผมเลือกสัก เจ็ดสิบสอง เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะซูมหน้ากระดาษกลับมาเป็น fit in window นะครับ ผมก็ซูมกลับมา โอเค ถ้ามันยังใหญ่ไม่พอ เดี๋ยวผมขยายอีกนะ เวลาขยายเนี่ย ย่อขยายเราใช้ลูกศรสีดำได้นะครับ จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมเลื่อนตำแหน่งนิดนึง กดชิปไปด้วยครับ เวลาย่อขยายตัวหนังสือ โอเค พอย่อขยายได้ขนาดที่เราต้องการใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไป เดี๋ยวผมจะทำการแปลงตัวหนังสือเนี่ยนะครับ เป็นการขีด outline ลงไปก่อน เพราะถ้ายังไม่ขีด outline เนี่ย เราจะไม่สามารถนะครับทำการตัดแบ่งตัวหนังสือให้เป็นแยกกันออกมาอย่างนี้ได้นะครับ จะแยกออกมาได้เนี่ย เราสามารถไปสร้างสรรค์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ ก็ไปที่คำสั่งคลิกเมาส์ขวาเลยก็ได้ครับ คลิกขวาเลยครับ ทั้ง Mac และ พี ซี เลยนะ เราเลือกหัวข้อ Create Outline มันก็จะแปลงตัวหนังสือตัวนี้ให้กลายเป็น ภาพกราฟิกไป อันนี้ผมจะสั่ง expand ไปเลยนะครับ ไปที่คำสั่ง object expand ให้กลายเป็นวัตถุกราฟิกไปเลยนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกเครื่องมือ stroke นะครับ วาดเส้นนะครับ เครื่องมือวาดเส้นตัวนี้ มาทำการวาดเส้นเพื่อที่จะทำการทำให้ตัวหนังสือมันขาดออกจากกัน ซึ่งจะลากเป็นเส้นแบบไหน ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ต้องการจะรูปทรงแบบไหน ผมก็เลือกเครื่องมือลากเส้นมานะครับ ไปที่สี fill นี้ผมยกเลิกใส่สี fill แล้วเดี๋ยวผมมาใส่สี stroke แทนนะครับ ผมก็เลือกสีเขียวเลยจะได้ดูชัดๆ จากนั้นเนี่ยเราก็ปรับ stroke ให้มีความหนาหน่อยนะครับ เราต้องการให้มันแตกออกมาเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กมีความหนาเท่าไหร่แล้วก็กำหนดลงไป สมมุติเริ่มที่ สิบ point ก่อนแล้วกัน จากนั้นเนี่ยผมก็เอาเครื่องมือมาลากครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับ วางปุ๊บเราก็ลากเลย อ่า อย่างนี้เส้นหนึ่งปั๊บ อ่า ปั๊บ ใช่ไหมครับ แล้วก็ลองปรับแต่งตำแหน่งก่อนก็ได้ ถ้าเคลื่อนย้ายตำแหน่งเปลี่ยนลูกศรสีดำก่อนเนาะ โอเค ได้อย่างนี้เสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวเส้นต่อไป ผมก็ลากอีกนะครับ แบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ ปั๊บ อ่า นี่ copy แล้วกันนะครับ ตัว B จะได้ลากแล้วแตกออกมาคล้ายๆกัน อ่า เวลา copy นะครับ อ่า เวลา copy ให้กด ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี นะครับ ให้กดปุ่ม Alternate นะครับ A L T L นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Mac กด Option นะครับ แล้วก็ใช้ลูกศรดำเนี่ยลาก copy ออกมาเลยครับ กดคู่กันนะ อ่า ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ต้องการจะแตกกี่ส่วนแล้วก็ลากไปครับ แบบนี้ โอเค นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นไปก่อนเนาะ โอเค อันนี้มันไม่ขนานกัน ไม่เป็นไร แล้วก็เปลี่ยน แต่จริงๆแล้วก็ freeform นะครับ เราจะลากยังไงก็ได้แหละนะครับ โอเค นะครับ นี่ผมให้ไม่ให้มันเหมือนกันมากนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นะครับ แล้วคราวนี้เราต้องการจะเลือกกลุ่มเส้นทั้งหมดเนี่ย ผมจะใช้ Magic Wand นะครับ มาคลิก เพราะว่าเวลาคลิกไปแล้วมันจะได้เลือกทั้งหมดเลย ผมจะเลือกสีเดียวกันนะเนาะ อันนี้คือสีเขียวเหมือนกัน มันก็จะเลือกทั้งหมดเลย ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปเปิด Windows ที่ชื่อ Stroke นะครับ Windows เลือกหัวข้อ Stroke นะครับ เพื่อจะเปิดขึ้นมาปรับเรื่องของเส้นนะ โอเค พอเปิด Stroke ขึ้นมาเรียบร้อยใช่ไหมครับ ผมจะมาตรงโปรไฟล์ตรงนี้ จะเปลี่ยนลักษณะเส้นจริงๆ เราจะเปลี่ยนจากข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับ Uniform ตรงนี้ให้เป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ จะเรียกจากข้างบนก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้ Stroke แล้วกัน เพื่อนๆจะได้ลองดูหน้าต่างมันด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ with profile เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ คลิกเลย พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับขนาดของเส้นให้มันใหญ่ขึ้น หนาขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้เขาแล้วแต่เรานะ เราต้องการจะทำให้เป็นเวลาที่มันผ่าออกมาแล้ว หรือว่าตัดออกมาแล้วเนี่ยมีช่องว่างใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่เราชอบเนาะนะครับ สมมติผมเอาสักยี่สิบแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดเนาะ พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ลูกศรสีดำนะครับลากคลุมทั้งหมดเลยเพื่อจะทำการตัดแบ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ไปเลือกนะครับคำสั่งอันนึงนะครับ ไปที่คำสั่ง Object Expand Appearance นะครับ เพื่อจะแปลงเส้นที่เราทำเป็นสามเหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ยให้กลายเป็นวัตถุมันจะได้ตัดแบ่งภาพตรงนี้ได้นะครับ ก็เลือก Expand Appearance พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยผมมาที่หน้าต่าง Windows Pathfinder เพื่อจะสั่งเครื่องมือ Divide นะครับ เพื่อจะตัดภาพที่เราใช้เส้นเนี่ยมาทำเนี่ยออกเป็นชิ้นๆครับตัดตัวหนังสือเนี่ยออกเป็นชิ้นๆ ผมก็เปิด Pathfinder ขึ้นมาเสร็จแล้ว ผมก็มาที่หัวข้อ Pathfinder นะ เลือกปุ่ม Divide ตรงนี้ครับ คลิกลงไปเลยครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันตัดเรียบร้อยแล้ว โอเค ผมก็จะมาที่เครื่องมือ Magic Wand อีกรอบหนึ่งนะครับ เลือก Magic Wand มาคลิกที่เส้นสีเขียว หรือว่ากรอบสีเขียวอันนี้ เสร็จแล้วผมกดปุ่ม Backspace หรือปุ่ม Delete ก็ได้นะครับ ลบทิ้งไปปุ๊บ คุณเห็นไหมครับ ตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะถูกตัดแบ่งออกเป็นชิ้นๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรา ungroup ก่อนก็ได้ คลิกขวา ungroup เนี่ยครับ เห็นไหมเราก็สามารถที่จะวางให้มันเหลื่อมกันอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ไอเดียในการดีไซน์เราจะไปออกแบบเป็นพวกโลโก้ เป็นพวกตัวหนังสือนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยนะครับ ติดรถติดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค อย่างนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ในการทำพวกตัวหนังสือที่มันแบบมีความแตกต่าง จากปกติทั่วไป เห็นไหมนะครับ เป็นไอเดียหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคุณสามารถไปประยุกต์จริงๆ เอาไปตัดกับพวกรูปภาพก็ได้นะครับ หรือจะทำตัวหนังสือลักษณะแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ไอเดียของเราเลย เห็นไหมครับ อ่า เปลี่ยนสีได้ไหมก็เปลี่ยนได้ก็ลากคลุมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีผมลบส่วนที่มันเกินนะ เพราะตอนที่เราสั่ง divide มันอาจจะมีบางส่วนที่มันเกินออกมาอย่างเงี้ย ปึ๊บ อ่า ครับเป็นตัว B อะไรเงี้ย ก็เอาลูกศรบวกมามาลบนะครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ อันเนี้ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปฝึกใช้ดูนะครับ แล้วเวลาที่เราใส่สีหรืออยากจะใส่สี gradient อะไรก็นะครับ เปิด Swatch Library ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกหัวข้อเนี่ย gradient แล้วคุณก็ลองเลือกสีที่คุณต้องการเนาะ จะต้องการใช้สีอะไรก็ลองเลือกดูนะครับ อย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการจะเป็น gradient ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วเนาะในการทำสี gradient เนาะ ก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองทำดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ๆให้กับตัวหนังสือของเราเป็นการดีไซน์ให้ตัวหนังสือเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปเนี้ย ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก็ให้เพื่อนๆไปลองฝึกทำกันดูนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ Channel รวมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ถ้าสนใจอยากจะเรียนกราฟิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Affinity Photo นะครับ Affinity Designer Illustrator หรือ Photoshop สอบถาม Inbox ในนะครับ Facebook Wizard Digital Art ได้นะครับ สอบถามกันมาได้ใน Inbox เลยนะครับ หรือว่าจะให้จัดคอร์ส หรือว่าอยากต้องการจะเรียนเนื้อหาตัวต่อตัว หรือว่าจะเป็นลักษณะแบบว่า เนื้อหาที่เราต้องการจะเรียนอ่ะเดี๋ยวจะออกแบบพวกโลโก้ ออกแบบตัวหนังสืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ request กันเข้ามาได้ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ Channel ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ